คุณเลือกที่จะเชื่อก่อนใช่ หรือคิดว่าใช่ก่อนเชื่อ เราอยากจะชวนให้คุณดูก่อนตัดสินใจ วิทยาตาสว่าง ซีซั่นสอง
เอ้ยอากาศดีจริงๆเลย
พี่ฟีจ๋า มาแล้วค่ะ
ว่าไงจ๊ะน้องโอ้โห
เอามาเสิร์ฟค่ะ
วันนี้มีลาบปากมาถึงตรงนี้เลย
ใช
อื่ มหอมจริงๆเลย หอมจริงๆเลยแหมโอ้ยหอมนี่แกทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยหอมไหมล่ะ
มันขัดกับหน้าตาแกมากเลยนะเฟิร์น
น้องทำเองนะรู้ไหม
หรอจริงหรือเปล่า
น้องทำเนี่ยทำจากไมโครเวฟจ้า
ไมโครเวฟเหรอวะ
ใช่
ไม่เอาอะไม่กินดีกว่า แกไม่เคยอ่านข่าวในออนไลน์ในเน็ตที่มันปิดกันให้แซดเลยเหรอ
อะไรอ่ะ
ว่าอาหารที่ทำจากไมโครเวฟเนี่ยนะ มันจะสูญเสียคุณค่าทางอาหารที่สำคัญเนี่ยมันจะมีสารอนุมูลอิสระเว้ย
จริงเหรอ
ก
โอิ
นเข้าไปแล้วก้ลายเป็นมะเร็ง อืมแล้วถ้าเกิดต้มไม่ถูกวิธีมันอาจจะระเบิดได้
เฮ้ยจริงอ่ะน่ากลัวเฮ้ยแต่เดี๋ยว
เอาจริงดิ ว่า
ทำไมคนทั้งบ้านทั้งเมืองอ่ะเขายังใช้เตาไมโครเวฟกันตั้งเยอะตั้งแยะไม่สงสัยหรือไง
เออ ก็นั่นน่ะดิเออสงสัยแบบนี้เนี่ย เราต้องปรึกษากูรูตาสว่าง
กูรู้ตาสว่าง
เตาไมโครเวฟเนี่ยมันก็เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนนะครับที่เราใช้กันมาตั้งนานแล้วครับก็เป็นที่ยอมรับกันทั่วไปว่าเป็นเครื่องมือที่ปลอดภัยมากครับลักษณะ
อืม
อืม
ของมันเป็นเขาเรียกว่ากรงฟาราเดย์หรือ Faraday cage นะครับฉะนั้นถ้ามันมีการยิงของคลื่นในในนี้ครับก็จะไม่ออกมาข้างนอกเลยนะครับแล้วที่ให้ความร้อนเนี่ยมันไม่ใช่ให้ความร้อนโดยตรงแต่เป็นการให้คลื่นวิทยุออกมานะครับเพราะฉะนั้นอาหารเนี่ยก็จะสามารถหุงสุกได้โดยที่
อืม ค่ะ
ครับ
ไม่ได้ใช้ความร้อนโดยตรงเหมือนการหุงต้มทั่วๆไปคุณค่าทางอาหารเนี่ยไม่ได้เสื่อมลงนะครับแต่กลับจะคุณภาพดีด้วยซ้ำนะครับ
อืม
ถ้าที่บอกว่าต้มไปแล้วต้มไข่ต้มน้ำแล้วยังไงมันถึงระเบิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันยังไงฮะ
ทั่ว ทั่วไปเขาบอกว่าเวลาเอาของเข้าเตาไมโครเวฟเนี่ยครับจะต้องไม่ใช้ของที่มีการปิดภาชนะมิดชิดเกินไปเพราะถ้าเกิดความดันภายในเนี่ยมันจะระเบิดได้อย่างเช่นไข่
<laughs>
อ๋อครับ
เนี่ยครับ
อ๋อ
ถ้าเข้าไปต้มเนี่ยมันอาจจะระเบิดได้เพราะมันเป็นภาชนะที่มิดชิดนะครับ
ครับ
แต่อันนี้ก็ยังไม่อันตรายมากเท่ากับที่เราเรียกว่าปรากฏการณ์
อ๋อ
superheating superheating เนี่ยอันตรายกว่าด้วยเป็นลักษณะเหมือนบางทีเราต้มกาแฟเนี่ยครับเราเอาแก้วน้ำใส่น้ำแล้วเข้าไปในในในเตาเนี่ยแล้วทิ้งไว้นานเกินไปแล้วพอมันร้อนๆจัดๆเนี่ยครับเราเอากาแฟใส่ไปปุ๊บมันระเบิดตุ้มขึ้นมาเลย
superheating ค่ะ ค่ะ
เออใช่ใช่ใช่
ครับ เป็น
เฮ้ย
ผมเคยเห็น
ปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ที่ที่ก็น่าสนใจครับทีนี้ผมว่าเดี๋ยวเราลองทดลองดูดีกว่าว่าถ้าเกิดเราต้มไข่เนี่ยครับแล้วใช้เตาไมโครเวฟเนี่ยถ้าไม่ระวังเนี่ยจะเกิดอันตรายอะไรได้บ้าง
ดีเลยจาน
เออ
นี่ผมลองดูนะครับว่าถ้าเรามีไข่หนึ่งใบนะครับ
ไข่
ครับ
แล้วเกิดเอาใส่น้ำไปนะครับแล้วเหมือนจะต้มไข่เนี่ยนะครับอ่านะครับ เราเข้าเตาไปนะฮะ ครับ อันนี้ก็จะรอไปเรื่อยๆนะครับ
ไกลและไกลและ
โอ้ย นะครับอ่าครับเนี่ยฮะดูครับ
เอย
แม่
ก็ประมาณสองนาทีนะครับที่ต้มไป้เนี่ยครับก็ระเบิดเลยครับเพราะฉะนั้นอันตรายมากครับไม่ควรจะทำอย่างนี้นะครับอ่ะครับเมื่อ
โอ
ครับ
กี้ก็คือเราทำให้ไข่มันแตกระเบิดในไมโครเวฟนะครับทีนี้เรามีวิธีการที่จะต้มไข่โดยที่ไม่ให้ระเบิดในไมโครเวฟด้วยครับ
น่
ครับทำไง
วิธีการง่ายๆ
า
อาจารย์
คือเราจะใช้เกลือเข้ามาช่วยครับ
โอเค
มา
เราต้มไปมันเกินนะครับเมื่อกี้เราต้มไปเกือบสองนาทีนะ
ใช่
สองนาที
ครับทีนี้เราลองดู
ใช่จะมามันกับสองนาที
ลองดูซิว่าถ้าต้มไปด้วยเวลาใกล้ๆกันเนี่ยมันจะผ่านไหมนะครับ
เฮ้ย
สามสองหนึ่ง
โอเคครับเรียบร้อย
เอ้
เอ้ย
ครับ
ย
มาลุ้นกัน
ไม่มีระบงระเบิดเลยนะครับอ่าลองดูครับ
โอ้โห ไม่ระเบิดไม่บึ้มด้วย
ไข่ไม่ระเบิดนะจ๊ะ
นี่เลย
อ่าครับ ระวังนะครับ
นี
ไข
น่ี่
่
ครับ
นี่นะครับเอาละเห็นแล้วนะครับว่ามันไม่ระเบิดจริงๆทำไมนะเพราะว่าเกลือมันเข้าไปช่วยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่
ใช่ครับใช่
ทีนี้เราก็ทราบวิธีที่ถูกต้องแล้วนะคะเราสามารถนำวิธีนี้ไปใช้ได้เนาะปลอดภัยด้วย
ครับผม ครับ
อืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนอันนี้เราแค่แค่ต้มไข่เฉยๆครับ
อ่ะ
ครับ
มันเรียบร้อยดีก็จริงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามีเรื่องใหญ่กว่านั้นครับเรื่อง superheat ครับตัวระเบิด
เอ้
superheat
เลยอ่าครับ
ย
โอ้โหมันเป็นยังไงอาจารย์
ที่เราบอกกันว่าเดี๋ยวต้มไปเนี่ยมันจะระเบิดขึ้นมาเลยครับอันนั้นอันตรายมากครับ
โอ้โห เดี๋ยวเราจะมาเจอเรื่องระเบิดระเบ้อกันแล้วโอ้โห
ครับผมครับเออ
ยอดจริงเลย superheat
โอ้โห
โอ้ยไข่แตก
แต่แค่ลวกข้าวผมกล้ากินมากกว่านะ
จริงๆแล้วอะ ที่ผมเป็นห่วงเพราะว่าหน้าเฟิร์นยิ่งเละอยู่แล้วด้วยถ้าเกิดมันระเบิดแล้วแบบหน้าน้องผมเป็นอะไรเนี่ยมันจะเละกว่านี้ครับอาจารย์
เมื่อสองพี่น้องฟรีดเฟิร์นตื่นตระหนกกับ Forward Mail เกี่ยวกับอันตรายจากอาหารที่ทำจากเตาไมโครเวฟที่อ้างว่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพ และถ้าใช้ต้มน้ำไม่ถูกวิธีจะทำให้เกิดระเบิดได้ กูรูตาสว่างเลยอธิบายให้เข้าใจว่าเตาไมโครเวฟไม่ทำให้เกิดการสูญเสียคุณค่าทางอาหาร และไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพแต่อย่างใด ส่วนถ้าต้มน้ำไม่ถูกวิธีจะทำให้เกิดระเบิดได้หรือที่เรียกว่าปรากฏการณ์ superheat นั่นเอง ซึ่งวันนี้จะมาสาธิตกัน พร้อมพิสูจน์ถ้าใช้วัสดุหรือภาชนะที่ไม่เหมาะสมกับเตาไมโครเวฟก็สามารถทำให้เกิดประกายไฟได้ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาดูเรื่องของการเอาโลหะเข้าไมโครเวฟนะครับว่าจะ
ค่ะ
อืม
ไงให้เหมาะสมนะครับถ้าโลหะที่เป็นผิวเรียบๆเนี่ยครับเข้าไปเนี่ยมันไม่ค่อยเกิดประกายไฟหรอกแต่ว่าถ้าเป็นอย่างที่แบบมีมีมีหยักมีแหลมๆเนี้ยครับอาจจะอันตรายได้นะครับเอาเลยครับเรามาลองดูใช้ภาชนะนี้ครับลอง
ยุกยิก อ๋อ
ว้าว
ดูกันว่ามันจะเกิดประกายไฟหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ลองดูเลยครับ
เป็นอลูมิเนียมฟอยล์แต่ผิวเรียบๆนะครับ
อื
อ่า
ม
อืม
ผิวเรียบ
เป็นยังไง
ก็จะเห็นว่าผิดคาดนะครับตอนแรกเราจะคาดว่าต้องเกิดประกายไฟแป๊บแป๊บแป๊บเหมือนที่เราเคยทำที่บ้านกันนะครับแต่ก็จะเห็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ
โอ้ใช่
อ่าทีนี้ลองเปลี่ยนดูครับ ลองใช้อย่างที่เป็นอลูมิเนียมฟอยล์แล้วก็มีการขยุมขยำต่างๆเนี่ยมันจะเกิดมี
มีหยักหยักอะไรอย่างนี้
มีหยักๆเยอะมากตรงนี้อาจจะเกิดการรวมของประจุไฟฟ้าได้ง่าย
ครับ
อ๋อค่ะ
กว่าภาชนะนี้มากนะครับ
อืม เหมือนฟ้าแลบโอ้โห
อุ้ย
ที่เห็นนี่เป็นพลาสมาครับเป็นการ spark ของไฟฟ้าเกิดขึ้นครับถ้านานๆไปก็เกิดความร้อนขึ้นในเตาเตาก็เสียได้ครับจะไม่ควรจะทำนานนะครับ
ทราบแล้วนะคะ เราก็ต้องเลือกใช้วัสดุหรือภาชนะที่ถูกต้องเนาะ มันจะได้ไม่เกิดประกายไฟแป๊บๆๆๆเหมือนเมื่อกี้นี้
จ้า จ้า
ใช่ครับ
อืม
สวยเก่งฉลาดเลิศเลอโอเค เอาเอางี้เอางี้ไหนๆสวยแบบนี้แล้ววันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะจัดเต็มให้ชุดใหญ่เลยเพราะว่าใน
อ่าครับ
อะไร
ช่วงต่อไปเนี่ยอาจารย์จะมีการทดลองที่เรียกว่า superheat
อ่าครับ
แล้วมันจะระเบิดบึ้มบึ้มบึ้ม
superheat
<laughs> แล้วมันเหมาะกับแกแล้วจะจัดชุดใหญ่ให้แกเข้าไป close up ใกล้ๆเลย
บางทีเราไปต้มกาแฟกินเนี่ยนะครับถ้าเกิดเรา
อ่านี่ผมต้มบ่อยเลย
ไม่เอ่อไม่ได้ระวังนะครับเราใส่น้ำไปแล้ว
อืม
ครับผม
ก็เอาใส่ไปในไมโครเวฟแล้วก็ต้มทิ้งไว้นานๆเราคิดว่าร้อนนานๆแล้วน่าจะดีนะ
ค่ะ
ใช
ครับแล้วก็มาค่อยมาใส่ผงกาแฟทีหลังเนี่ยครับ
่ อ่า
มันจะเกิดภาวะ superheat ได้มันเกิดความร้อนเกิดขึ้นภายในนะครับแล้วความร้อนที่เกิดเนี่ยมันเลยจุดเดือดของมันอีกนะครับฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ระวังจะอันตรายได้
ครับ
อ
แล้วก็มาลอืงดูอีกทีนะครับ
ม
ลงใส่น้ำต้มไปนะครับ
อ่า เราตั้งไว้กี่นาทีดีอาจารย์
อันนี้ก็ประมาณสามนาทีครับ
สามนาทีเลยเหรออาจารย์
นะจริงๆประมาณสองนาทีก็เริ่มเห็นแล้วครับนะจริงๆ
อย่างนั้น
อ๋อ
แต่ว่าจริงๆเขาบอกว่าเราไม่ควรใช้ภาชนะนะครับที่มันเป็นผิวเรียบเกินไป
ครับ
ถ้าเป็นไปได้เราอาจจะใส่แท่งมาไม้จิ้มฟันหรือว่าแท่งพลาสติกเล็กๆลงไปด้วยจะช่วยกับมีการกวน
อ๋อ ใส่ในแก้วเหรอคะ
ครับไม่ไม่ให้เกิดการสะสมของความร้อนเกิดขึ้นในแก้วได้
สี่สามสองหนึ่ง
โอเคครับครบเวลานะครับอ่า
มาแล้วครับ superheat ลามาเลยมาเลย
ไม่ต้องให้เฟิร์นนั่งตรงนี้ด้วยล่ะ
เออ อ่าเอาละบับ เอ๊เห็นไหมบอกแล้วเอามานี่นี่นี่ถามอาจารย์เลยดีกว่าอาจารย์ครับทำไมมันถึงเกิดปฏิกิริยาพุ่งพรวดระเบิดระเบ้อแบบนี้
ปุ้ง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 เลยอ่ะ
อย่างที่บอกครับว่านี่คือภาวะ superheating นะครับเราให้ความร้อน
ครับ
อ๋อ
กับมันมากเกินไปแก้วก็มีความมันแล้วก็ไม่มีลักษณะของขรุขระอะไรให้มันเลยฉะนั้นมันเก็บความร้อนเอาไว้สูงเกินกว่าจุดเดือดมันอีกแต่ตอนแรกเนี่ยมันยังไม่
อืม
อืม
เดือดออกมานะครับเพราะว่ามัน
อ๋อ
ค่ะ
มีแรงตึงผิวของน้ำอยู่แต่พอเรามาปุ๊บเนี่ยแล้วก็ใส่กาแฟเข้าไปคือการกระทบกระเทือนมีการกระตุ้นให้เกิดการลดแรงตึงผิวลงลดแรงตึงผิวลงความร้อนที่มีอยู่ก็เลยกลายเป็นว่ามันเดือดขึ้นมาทันหันเลย
อ๋อ มันก็เลยฟูขึ้นมาแบบนี้เลย
อย่างนั้นเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับว่าอันต้รายมากฉะนั้นต่อไปต้มน้ำเนี่ยต้องระวังนะครับอย่าต้มนานเกินไปอย่างนี้นะครับ
โอ ย ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์เจตมากค่ะที่ทำให้เราตาสว่างค่ะ
ครับผมครับผม
เห็นไหมคะว่าสิ่งที่เห็นมันอาจจะไม่ใช่ต้องพิสูจน์กันว่าสิ่งที่ใช่นั่นคืออะไรก่อนที่จะเชื่อสิ่งนั้นค่ะ
ใช่แล้วครับสติมาปัญญาเกิดถ้าไม่อยากสติเตลิดต้องเปิดดูรายการวิทยาตาสว่าง
วิทยาตาสว่าง
เย้เอาเอาไม่ลองลองลองใหม่ลองใหม่เอาหน้าเอาหน้าเฟิร์นเนี่ยสมมติเอาหน้าเฟิร์นยัดเข้าไปในนี้
นะ เออ superheat หน้าเลย
อ่ะลองดูลองเฮ้ยหน้าเรียบหน้าเลยนี่เอานี่เอานี่ใส่
ไม่เอา
ช็อตไฟช็อตไฟ
อย่างนี้
ทำไมชอบแกล้งน้องเนี้ย
ลองลองลองดูลองดูอันนี้เป็นเทคนิคหน้าเนียนมากเลย
เป็นพี่ด้วย